สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องมังกรก้าวหานะครับ และวันนี้ผมจะมาสอนหาของสวมใส่2ชิ้นนะครับ ซึ่งของสวมใส่2ชิ้นนี้มีชื่อว่า อะไรไม่รู้อ่ะ แย่ละ โอเคกลับมาอีกทีนะครับตะกี้ก็ตัดออกนะครับ ผมลืมชื่อนะครับ ชื่อมันก็มีชื่อว่านะครับของสวมใส่2ชิ้นนี้ผมจะสอนหา มีชื่อว่า ห้องเต้เหรอห้องเต้กับบลีดแคปนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ซึ่งของสวมใส่ที่ผมจะมาสอนหาก็มาเริ่มจากอะไรกันก่อนดีวะ เริ่มจากบลีดแคปกันก่อนเลยนะ ซึ่งบลีดแคปวิธีหาก็ให้เรามาที่ก่อนแรกก่อนนะครับ อย่างแรกให้เรามาซื้อออฟบีทนะครับ ในราคาอยู่ที่5 ล้านนะครับ ซื้อมาครับ ซื้อมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เยอะๆนะครับ แนะนำจากนั้นให้เรามาหลังเกาะแรกครับ ตรงนี้นะ แล้วเรามองมาตรงนี้แล้วเห็นเกาะลิงอยู่ ก็ให้เราบินไปเลยนะครับ ตัดภาพเลยละกัน ตัดภาพเลย โอเคครับ หลังจากที่เรามาถึงแล้วครับ ให้เรามาที่สะพานตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ อันแรกของหน้าเกาะเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ใกล้กับจุดสปอน จากนั้นให้เราเดินมาครับ เดินตรงมาข้างหน้าตรงนี้ครับ จะเห็นจุดเสกบอสครับ นี่ครับ โอเค หลังจากที่เราเจอนะครับ ให้เราใช้ออฟบีนะครับ ที่เราได้มาเนี่ย กดเสกไปเลยครับ จากนั้นเจ้าเหลี่ยมก็จะออกมานะครับ มันก็จะตัวใหญ่โคตรเลย จึงให้เราจัดการมันครับมันจะมีโอกาสได้ โอกาสแบบมันอยู่ที่ 5% ถึง 10% มั้ง ถ้าผิดก็ขอโทษกันด้วยนะครับ จัดการไปเลยครับ โอเค ในเราจัดการไปมันก็จะมา drop ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นว่า Beat Cap Use ครับ ก็ขออภัยนะครับที่ไม่มีรูปไว้ให้ดูนะครับ ตอนนั้นผมลนจัดมัน drop แล้ว drop แล้วผมลนไง รีบกินซะเลย จากนั้นมันก็จะเข้ากระเป๋าเรานะครับ เป็น Bleed Cap แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ Bleed Cap มานะครับ หลังจากเรากดใช้มันก็จะเข้ามาอยู่ในช่องกระเป๋าแบบนี้ จากนั้นให้เรากดใช้มานะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้อยู่ในไอเทมเสริม จากนั้นเรากดใช้ไปมันก็จะแบบนี้นะครับ โอ้โห อย่างเท่เลยว่ะ เป็นผ้าคลุมนะ โอ้โคตรเท่ ซึ่งบวกเลือดมาประมาณ 4,000 ล้านมั้งครับ 4,000 ล้าน เออใช่ น่าจะบวกรวมประมาณ 4,000 ล้านนะครับ ดูดิ นะ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อย่างที่เลยว่ะ ไปหาของชิ้นที่สองกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ของชิ้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นฮองเต้นะครับ ฮองเต้ วิธีแรกนะครับ ให้เรามาที่เกาะแรกนะครับ บริเวณตรงนี้นะ เราเดินขึ้นมา ตรงนี้ไม่ต้องสนใจมันนะครับ เราเดินต่อไปเลย เราจะเห็นคน random item อยู่นี้นะครับ ให้เราสุ่มไปเลยนะครับ สุ่มไปเยอะๆเลยครับเตรียมเงินเยอะๆถ้าเป็นคนมีเงินเยอะๆก็จะสบายหน่อย สุ่มไปนะครับ จนกว่าจะได้เนื้อมานะครับ โอ้ได้ F35 มานะครับเนี่ย เสียงหล่อเลย เก็บครับ เก็บดีครับ รอเหี้ยอะไร <laughs> แล้วที่เราได้มานะครับ มันจะเป็นชื่อแบบนี้นะครับ มันเขียนว่าลุงมีดนี่ครับ เนื้อเกรด A นะครับ ไม่ใช่เนื้อแบบโง่นะครับ ถ้าเนื้อเกรดกระจอกมันก็จะเป็นตัว O นะครับ ตัว O แทนตัว U นะครับ เนี่ย เนื้อเกรด A หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ ให้เราไปที่เกาะมาหน้าเกาะแรกก่อนนะครับ จากนั้นให้เรานั้นตรงมาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เปิดอันนี้แป๊บ กลัวแหลกเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะครับ โคตรแหลกครับ กูเปิดครึ่งเดียวก็ได้หลังจากนั้นเรามาที่หน้าเกาะแรกนะครับ ตรงมาเลยนะครับเนี่ย มันจะอยู่ระหว่างสองเกาะนี้นะครับเนี่ย ให้เราผ่ากลางมาเลยครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นเกาะที่มี monster เป็นก้อนอึนะครับ ก้อนอึนะครับ จากนั้นให้เราเดินขึ้นมาตรงประตูครับ อยู่กลางเกาะเลย มันจะเป็นก้อนอึ โอเค จากนั้นให้เราเอาเนื้อนะครับ เนี่ย เนื้อนี่นะครับ มาเสก นี่ครับ เสกตรงนี้เลย มันก็จะเป็นบอสคราเคนขึ้นมาครับ ผมไม่อยากเสกเลยว่ะ ทำไงดีวะ ทุกคน บอกผมที ไม่อยากเสกครับ เปลืองเนื้อ เพื่อคนดูผมทำได้ครับ ถ้าเสกแล้วผมตีไม่ตาย ผมเสียดายเลยนะ แป๊บนึงครับ โอเค เปิดขึ้นมานิดหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวให้เราเสกบอสขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเสกขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นบอส อะไรวะเนี่ย ขอโทษนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ตัดออก มันก็จะเป็นบอส คาเคนแหละ นะ คาเคนแหละครับ คาเคนแหละ เชื่อผมนะ เชื่อผม ก็คาเคนแหละครับ เจ้าทะเลผสมก็อดซิลล่าไปเนี่ย <laughs> ไม่ได้บูลลี่ครับเนี่ย จะได้เราจัดการมันครับ จะมีโอกาส drop อยู่ที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไม่รู้กันนะ น่าจะประมาณ 10-5% มั้ง เพราะเจ้าทะเลก็ drop ประมาณนั้นนะ โอเคจะให้เราจัดการมันเลยครับ ก็จะมีโอกาส drop อยู่เป็นของชิ้นนี้ครับ หลังจากที่มัน drop มา มันก็จะขึ้นว่าห้องเต้ยูท ก็ขออภัยนะครับที่มัน ไม่มีของให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นสมุดแบบประมาณนี้ เฮ้ย เอาไงวะ หืม ที่เราได้มามันก็จะเข้ากระเป๋านะ แล้วกดใช้ มันก็จะเข้ากระเป๋าเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไปรีวิวดีกว่า มาก่อนแรกกัน จากนั้นก็ให้เรากดใช้ไปเลยห้องเตะ มาก่อนขี่แหละ รีวิวกัน อย่างแรกที่เราเห็นเลยมันจะเป็นห้องเตะเนี่ย ไอเทมเสริมนะครับ ให้เรากดขึ้นมา ดูครับ ดูหน้าตามนะ โอ้โห <laughs> โอ้โห นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ สมชื่อห้องเต้จริงๆ <laughs> โอเคนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ บวกเลือดประมาณ 2,000 ล้านนะครับ 2,000 ล้านนั่นแหละมั้ง นี่นะมันเป็นห้องเต้นะครับ โอเคนะครับ ตีบอสไปเลยนะครับเนี่ย ผมยังไม่ได้ตีเลยว่ะ แต่จบคลิปนี้ผมจะไปตีแหละ ไม่รู้จะตีตายบ้าง เดี๋ยวชวนเพื่อนไปด้วยกัน ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องมังกรเก้าหางด้วยนะครับ ถ้าไม่กดระวังนะ หยอกหยอก ขอไปแล้วนะเจ้า ไปแล้วเจ้า